บายดีล่ะสบายดีโอ้เก่งแลยเนาะอ่าชื่อยังเจ้าไหนชื่อเรือนเดี๋ยวนะกับซาบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบอร์สู่สุขคนเพราะว่าซิยู่ในประเทศหรือต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ซ่องบาวซิงน้อยอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องก็มื้อนี้พี่น้องเนาะบ่เสียงก็สิอ่าพาพ่อแม่พี่น้องเฮามาเบิ่งอีกครอบครัวนึงพี่น้องอีเนาะ ก็เป็นครอบครัวของอเอื้อยเลนพี่น้องเอ๋ยเนาะก็คือเป็นไม่ห้างในพี่น้องเอ๋ยไม่ห้างลูกซีก้อนหน้าคือว่าลายเรือนในพี่น้องเนาะเอาเาเสียงกะเขาน้ำสันฟ้าให้เพิ่นอย parks, ู่พี่น้องเนาะโดยมาเมื่อนี้เสียงกะสิเขามาอัพเดทถามไทยแล้วอีกทีหนึ่งพี่น้องเอ๋ยเนาะที่มาที่ไปเฮือนซานเล้วพี่น้องเนาะเป็นจังไนต่อพี่น้องเอ๋ยโดยฝ้าปนกระตุกพี่น้องเอ๋ยเสียงกะใส่หมวกในเนาะพี่น้องเดี๋ยวบรสบายพี่น้องเอ๋ย โอเคพี่น้องเนาะเดี๋ไปเบิ้งไปนะฮะไปชมกันเลวยผมเสียงกับว nice. ่าได้เข่ามาหาเพิ่นน่านเนี่พี่น้องเอ้ยพาปุ่นกระทบดินเบิ้นมือเบิ s <S ้นได้พี่น้องเอ้ยนะปุนมิดปุนกาพอยพอยอยู่พี่น้องเอ้ยเพิ่นกานี่แหละพี่น้องเนาะบ้านเพิ่นซานเพิ่นดังนี้แหละพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวไปทำน้ำกันอีกท่านึงพี่น้องเนาะโอ้ยเนาะไปใส่เบิชได้เนาะเอ้ยสบายดี

ดยใช้อันลูกสาวเจ้าผู้หนึ่งอันที่เป็นทำเพิ่นเฮียนได้เป็นจังไรเนาะตอนนี้ปุ๊บเลยีอายเอ้ากูว่าสั้นๆเนาะเขาไปก่อนคนว่าโอ้โหนี่ว่าสิได้เห็นหน้าเห็นตาเนาะไอหัวใจเขาไปแล้วนี่ยนั่นเพิ่นทำเพิ่นเฮียนจะอยู่ว่าตอนนี้ฮะเอ้ยบ่มีเงินขนาดส่งเฮียนยู่ ตอนเฮามาหาเจ้าตอนนั้นน่ะเพิ่นยังเฮียนอยู่เนาะโดยเออวันนี้เพิ่นออกเฮียนแต่หึบ่แต่หึมันอมีลางคือมนี่โดยโเมกกเนียนี่ก็มาเมื่อกี้ตกโดยปาแม่นบ่จะมาแต่หากินบ่นี่น่ะโดยอ๋อพี่น้องกินเงินี่นเนาะ Oh, để này người mọi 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 vô มากินข้าวเช่าหรือไปต่ออีกไปเช่าฮานี่ไปเกี่ยวไ้แต่ละมือแต่ละวันนี่ไปแบบนี้ตลอดว่าดูีบเจ้าน่ะดูฉีบมานนี่นี่เนาะดูด้วนี่งอไม่ก็ลายเนาะหามาขายเพื่อนี่คือหามากินหามากินั่ง มันหน่อยมันม oh. ืพ่อขี้เปลี่ยนเขานั่พี่เจ้าเลยเอาหาส่วนลายนี่เอื้อนนี่ไปหามาเปลี่ยนเขาว่โดยอันนี้มันหน่อยพี่เจ้ามือพ่อพ่อส่ดนลายเลยชี้เขาพี่เจยวกันหน่อยเดี่ยวไปเชงเลยโดยไาจับเนื้อหาคนโตเด็ดไปใส่มือละทงช่องทงใหม่ หลอกไปตามห่วยอะตามห่ยตามห้องเนาะโดยก็ไปเก็บท oh, yeah. you know ักน like ้ำเลยูอนั่นนั่นพักยังใส่เลยนั่นน่ะมีนะมะกะทินเลยมะกะทินบ่กระโดนเอาไปพักกระโดนโดยไปหายูหากินนี่ไปผู้เดียวบ่เอ้ยหรือว่าไปกับลูกกับเต้าไปเพี้ยวลูกบัดเอานอกอ๋อโดยโดยไปผู้เดียวเนาะ อันเนาะอันลูกเจ้าผู้นี้กะเอื้อยเพิ่นรับเอาอยู่เฮือนเอื้อยเอื้อยีะนี่แนี่ปลานีสิบาสิแกงได้บดนี้เนาะโดยเลโดยอันผู้ชายนั่นไปอยู่น้ยาบ่ว่าบักลาผู้นผู้เดียว เราปลินน <Ừ. S 2> <calculator> ้ำหมูกักษ์ไปกินชาเอื่อนอายมอหนิโดยกินเผื่อให้อยู่ใน nhà อยาเลี้ยงชอยโดยออ๋แสดงว่าอันกลับมาคื้นดีกันแล้วเนาะบ่เลยมาได้ขึ้นเลยมาบุขึ้นดีลูกเจ้าคือไปอยู่น้ำเพลินส์มันหายิบอยู่ อ๋อลูเจ้าหนุบ่เลเคยอยู่น้าเอคยอยู่น้ำน้ำยาแต่น้อยโดมานี้่เนาะได้กโดยโดยบนี้ก็ได้เพิ่มกินฮอตก็ได้ไปเลยบบนี้โดยยาบ้าบบไเคยเลี่ยงใช่หรอเดเจ้าก็ได้คุยได้หยางกับเพิ่นอันนี้อยู่หรือว่าบ่โดยได้คุยอยู่กับบได้ให้บริเครียดกันนะมาเนาะโดยโดยบร้เครียดเลย ดูดูเนาะก็ดีดาละดูดีดาละเบิ่งแยงกันลักล่าอันลูกเจ้าน่นอยู่คุณเลยเดี๋ยวนี้น่ะโอ้ยคุณอยู่บ้านนอกคุณบ่เออนอทางนี้น้อยที่เจ้าอยู่ตอนนี้น่ะอยู่นํากัน3คนบ่เอื้อตนนี้น่ะ3คนอืโอยๆๆอ๋อเนาะเป็นจังได๋เนาะเอ้ยผาฝนตกมานี่เปียกอยู่บ่เปียก โบมีดกินเผาจิ้มหนามัล้มันโบมีดคนศาสตร์คนยางมานีลมคนศาสเวลาล้มยางมานีมันวิตอยู่วะหนาในศาสตด้ออกไปก็เปียกขึ้เกาเลยขึ้นเป็ดุบลงนบร่อนไปขึ้นโน้ยก่นลายก็เอไปรับจ้างรอดตอนนี้นะรับจ้าง คนเสียหนามันอ๋อเสียหนามันดดดยิด้อดนื้อเนือันื้อนอเนื่เนื้อเนือเนื้อานื้อเน่้อเนือนือเนื้อเน้อเนื้อน้อเนื้อเนือเนื้อเนื้อเนือเเ่ัน้เ้เ้อเนนี่นอือคนละคนนเาก็จบ้เ้้นนเื áo vừa sửa đi. Vào, oh, áo thoải mái đi đã. Thoải mái đi. Oh. Cái <laughs> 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 kĩng này nó. À, áo bò thảm còn. Chư nhãn cho này. Chư lươn. Chư lươn. Oh. Đôi. Chư à? lươn. Đôi áo à bò đằng đằng này đơ đải đấy. Ừm, um, anh à nhũ thô này đấy cho này. Uhm, đường đường đường. Uy, bố chư anh nhũ. Ừm, Đây cái chầm bố này nó. Đôi. ăn đôi

อันโบดามินผู้นี้บพราที่อยู่น้ำยาที่นี่ผู้นี้ผู้นั้นใหญ่ล่นนี่อีกคนอีกคนนึงเนาะโดยโอ้ดดอเรื่อยจะมาแต่เสะหลานมาแต่มาแต่เล่นใช่ไหมบ่อดังๆนีเน้ำเบาก็ได้ยินมาแต่เล่นโอ้มาแต่เล่นเออบ่อดังๆนี่เลยมาเน้นตะมูใช่ไหมตะมูใช้มากระถุ่น มายิ่งใส่เนาะเมาุไปนตาเขาเลยเนาะพนกะเนาะปิวแห่งแพทได้กินข้าวกินหน้ามีมอยู่าล่าเตะในมือนี่ฮะม่มยู่บ่คบอกคอยแท่สันแล้วแล้วก็ถามแล้วถามอีกเนาะพนบอกคอยเลย แต่ยังบ่ได้เข้าห้องฮํามังเฮียนเนาะเอ้ยเนาะโดยอ่าโดยปีหน้าเนาะซะเพราะว่าปีนี้อันเพิ่นสิปิดแล้วโดยอ่าปีนี้ปิดแล้วก็สิได้อ่าลงให้ลงนาแเดือน9เดือน10เดือนตุลาเนาะได้เปิดจังมกราจังไปเข้างเียนอยากเจ้าอยากไปงเียนีบ่ล่ะบอกมอยากไปะไปเอออยากไปเนาะเลยๆๆ อืมอยนะอบาดนี้เนาะอ่าน้ําเผากะแม่มานี่มากินนี่วันเฮาเนาะมาเพิ่นเมาเจ้าบ่เอ้ยด้เนาะดูมีลูกเพิ่นบ่ตัวนึงบ่นีน่ะดดยนขนมก็อยากมาเด้องานนี้กเอออาบ่าวสิเอาขนมให้เด้อเอาเอาอยู่บ่อืมคือว่าค่อยเด้อซะ เนาะบ่ดังๆแน่ดูเด้อบ่งิกหัวเด้อโดยเด้อเนาะกยังบ่ทันได้กินข้าวกินน้ํานเอ้ยเนาะยังข้าวเฮาก็มาอือนข้าวบ่บดนี้น่ะโยโยๆนี่เนาะเินกระจุภัยแ้วเนาะแม่นบ่น่ะนี่ไข่มันเปียกโดยๆๆงล่างนี่าล่ะ nụ mưa con đơ rồi á ơi nó cứ ngam phù phù vô đi thế đi nó phần cả hú cái đó cái đó phần cả ao con nụ cả cơm cả vải vất vả này à ké đó là ké đây bố à ké hay hay đu trên này ơi à bố tao sẽ kéo đều kéo hát nó rồi à ké đó nó ké kỉ nơi đó ké kỉ nơi ké để nó vào thì thảm nữa và xẹp bố อืมอะแต่ได้ม <Dartmouth> ึงอะบาดอันเฮ็ดอยู่เฮ็ดก um ินเด้อหมองคัวเจ้าอยู่นี่เลยคนตกมอนั่งโดยอันมองมองนึงมข้ากมองหันบ่โดยอ๋โดยตกอ๋อส่วนลายนันเฮ็ดอยู่หันเนาะโดยบัดนี้อ่าาฝนลงมา้ก็เ้ยมาในกลางเฮือนเพิ่นนี่ นี่เนาะหม่องส่นหม่องเช่าหม่องที่อยู่ที่นอนเพื้นพี่น้องเลยอ๋อทางตะลางนี่ก็มีแต่พื้นเนาะอ๋อพื้นเจ้าเบิร์ตเบิรอันนี้นะสวยเบกมากอ๋อคือขยันแท้เนี่เขาไม่คาดเขาขาดเขาไม่ได้ใช้รถสลางแกมาบ่ผมมีรถฮาร์ทไปหาบเอาไว้อันนี้คือไปหาบมาเลยคือไปต่อมือกับหามาแต่ละมือแต่ก็มา ซอนซอนไว้ในตารางเพือนเจ้าโดยโอ้โดยโดยกะเนาะตกปลาลงนะผมพืดดับกับพอได้ใส่ได้ส้นพอได้จุเนาะโดยโดยโดยตอนทีดอยู่กินยังเขาตกหั่นมองอยู่มองนอนเจ้าตอนนี้กะไผ่พื้นกะบริบริมีเนาะอยู่แบบมืดเลยกับลูกกับเตากะเนาะไผ่โคบบริมีบ่อเสือ ไป er the ุ้มมันบ่ตายนแาตายโเป็นน้ําเป็นในเด้อเอ้ยกินได้น้ําน้ํามันกินบ่ือาตักน้ําสร้างมีาอ๋อตักน้ําสร้างโดยมีาโดยตักเอาขุอ๋อตักใส่คุนี่บ่ตักสุนี่ไก่ด้ตักมานี่เนาะ ทางที่จับเกี่ยวต้อง้ไมนโค้งไปกินเช็บ้านถุงอ่านะว่าถามก้อนวานนี้น้องล่านี่เพิ่เวัตถุลยถุงแล้วนี่เนาะเจ้ากินว่าเจ้าขึงแล้วกินฮะเจ้าขึงวะถุงเดียวถุงเดียวถุงเดียวเนาะวันนี้ถุงที่สองแช็คบ้าล่ะ Đó, cứ thế. Nó cứ coi thế Ừ, nó Được mà nói, rồi nó Phú ơi, phần 2 nó, Bà má đang có 1 năm rồi, bây ăn anh phần cho bác sĩ ơi เนเฮียนยุบเเสาะอยยุบซี่โดยโดยว่ามานังงนีเนาะเพระได้เห็นหน้าเห็นตามากเพิ่นกแล่นนีเลยพี่น้องเลยเนายเนาะกะคว้มอเนี่ยจะทำให้เขาอยากโดยยกไปงไหกาความีอยนี่ให้ตัดออกไปก่อนเลยเด้อ บอกเอือยบอกลูกจะได้โดยเพราะว่าการอานนี่มันทำให้ชินแลยกะเวลาเขาไปว่ากับจ่ากับคนอื่นนี่มันจิตติดในโตวเขาแลวกะหาอยู่หากินนี่มันก็ยากดย่าความอ่านนี่ต้นออกไปกนเนาะโดยโดยเศกเนาะเกีกบ่อาเบิลเนาะเป็นจังใดเนาะลูกอน อยู่ด no, no, ีมีแห้งเบิดอยู่บ่เอ้ยดูดะเป็นทงานขากินแน่ี่ยเนาะอบมือรูปปืดๆเลยโดยมือร่างอยู่บ่ล่ะมือเจ้าน่ะอย่าบลีบมือได้รึเปล่าโอมเด้อกินธรรมดาในกีรย่าเด้องร่างมือร่างจะดีเนาะ ดอกกระเจียวนี่ก็ไปหานั่นคือกันเนะยี่อตามคนาดตามคาเอาเขียับเอามนไห้คนาเฮาโดยนะผ้านกตกเบิดมือเบิดเวนแกงนไหลัตกหยุดก่อนชาคนเราเอาไปๆๆ ป็นเข้าน้ําตอนนี้อ่าพออยู่พอกินอยู่บ่เอ้ยพอนฝนตกมันก็คักคืนฝนตกบ่ได้ไปหาอย่างหาของภาคก็บ่มีเด้ครับโดยโตอนนี้พอได้มาได้ยังอยู่บ่ตอนมีบมีอยู่ตออื่นสิเอานําเพิ่นเคย เคยยืมเพิ่นเคยเซ็นอยู่บ่เคยอยู่ตอนนี้มีติดหนี้ติดยังอยู่บ่ติดนี่ฮะบินนี่ออ๋บ้มีบ่อ๋อมีแต่หาหามาได้กะซื้อกินมานี่เลยโดยซื้อกินสักลูกโดยอ๋อเนาะกามีแต่สองสามมื้อมานี่ยกะยุดเลยเนาะผ้าพน ภาพไอ้สองสามมือมานี่กะพลกะตกตลอดก็เลยโ่ได้ไปหาอาของอยู่ของกินมาเล็กับเข่ากับน้่มมันหน่อยมันเป็นปลเลกเลยยเล็กคนมันต้องได้ลายเนาะถ้าน้อยนี่ก็ะเลกบ่ได้บ่เอ้ยบ่ได้เล้มันหน่อยหน่อยหน่อยยังโดยแก็บ่ได้เนาะนะเนาะ มักกินเลยตอนนี้สั่นเลยโอ้ไม่ได้เดี๋ยวนี้อ่ะอ่าบัดนี้ก็สิได้1ข้าว1น้ําเนาะตอนี้กอ๋อพี่น้องเพิ่นกแกะมองอันลอกกระเจียวแล้วกหมกหน่อไม้เพิ่นสิเตรียมแกงกินกันแงเืเรื่องเต้าครอบครัวอาใดก่าเียงกสิ อ่ขอตัวลาคนนู้นวันนี้เอื้ยเด้อโดยโดยมันนี่กะเวขมาอ่าถามไทยอัปเดตอีกทือหนึ่งเนาะโดยมีแต่ขนมก๋งก๋ต้มขนมเด้อมาฝากลูกอ่าลูกเจ้ามันนี่เนาะโดยโดยอ่ามันนี่หน้าบ่าวกับคนนู้นวันนี้เด้อโอ้ยโอ้ยน้องเลยก้มกาบงามแท้นี่มอันผู้นองหล่าคนนี้กะเนาะกินอย่างเดียวโดยโดยอันผู้นี่ครับว่าเน้องคน น่าจิ้งหูเนาะใส่เพิ่นอืมันมีแววแบบปลาจิ้งหูคือดีเนาะเบิ่งตาแล้วอ่ะกลับไปเด้อบันนี้เด้ออยู่ดีไม่แห้งเนาะโดยโดยอ่ะพี่น้องเนาะบานนี้ว่าผนกับบริยุทธ์ได้พี่น้องเลยยังตกอยู่อันนี้ก็เป็นเวลาสี่หาบุ้งแรงเลยพี่น้องเลยการนี้แหละพี่น้องเลยเนาะหม่องนอนหม่องส้นเพิ่นอ๋าหม่องใพิยูให้กินแล้วกันนี่แหละพี่น้องเลยบันนี้ภาฝนตกมาแล้วกั ารบขม่านาในนี่เนาะพี่น้องฮะเป็นครอบครัวที่อากณาพ่อเชี่ยงขมาถ่ายทํานานแล้วพี่น้องเอ้ยเพป็นการที่ส้นที่เซาอยู่นี่นะเป็นที่ของอลูกหลานของเพื่อนพี่น้องเอ้ยเนาะก็น่าแล้วก็อยู่ข้างนอกกันเนาะพี่น้องเอ้ยมาหนี้กันใายเข้ามาในนี่กับบอมีที่ส้นที่เท้าขมาอยู่ขออยู่น้าหลานพี่น้องเอ้ยการนี้แหละหลังคากับหลังคาหญาพี่น้องเอ้ยเนาะกับไปพื้นกับบอยมีพี่น้องเอ้ย เพือ่อนยูน้ากันนั้นตอนนี้นะี่ยสามคนพี่น้องเน,ะะนาะกอนหาแต้ปุ่นเนะี่ยมาเชียงมาเนี่ยเพื่นอนยูน้ากันสี่คนวันนี้ก็บทางปูย่าเพิ่นกับถือกันแล้วันนี้พี่น้องไอ้เพิ่นก็ได้เอาลานไปเลี้ยงน้าคนหนึ่งเนาะแต่ดีอย่างหนึ่งพี่น้องเลยเลี้ยงลูกเลี้ยงลานไปกัตอนนี้ก็โอเคแล้วันนี้ทั้งไม่ปูไม่ย่าเพิ่นเนาะโดยนะเป็นครอบครัวนี่เนะี่ยเพิ่นกับ ่ที่ให้หน้าตะก้าบุรีมีพ <or, S 1> ี่น้องเอ้ยบุรีมีอย่างสักอย่างเลยมีแต่เป็นกะหาเศร้าสิ่งคำหาเนงหมอกน้ำไม้หาทุกอย่างทุกนี่แหละพี่น้องมาเลขเข่าเล่ห์น้ำครอบครัวเพิ่นพี่น้องเอ๋ยลูกเต่าเพิ่นกับยังน้อยเนาะแต่ว่าอีดาผู้นึ่งเพิ่นผมมานั่งน้ำพี่น้องเอ๋ยจังไดก็โอเคพี่น้องเนาะกะสิประมาณนี้พี่น้องเอ๋ยครอบครัวของเมยห้างลูกซีเลื่อยเด่นพี่น้องเอ๋ยเนาะจังไดกะโบเชียงกะสิเดินทาง ลาพ่อแม่พี่น้องไปเพียงเท่านี้ก่อนบาทนี้พี่น้องเ้นาะภาพผลธร,รมาแห้งแหงพี่นอออ้องเอ้ยโเสียงก็ใส่หมวกมามือนี่กันเนาะมาถ่ายทำให้พี่น้องเขาเพื่อกันกอีกครอบครัวนี่พี่น้องเนาะจัฒนาการก่อนอื่นกับโบเซียงก็ต้องขอขอบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเด้นะอเนาะติเขรามาก็ติดตามได้ให้กำลังใจโบเซียงโดยมาตลอดแม่พี่นออ้องเนาะความม่ดี่เก้าตั้งแต่ต้นจนจบกลบพี่น้องเลยสำหรับมื้อนี่กลไปแล้พี่น้องเนาะ สบายดีแล้วสวัสด,ดีกันเบอร์ตคนเเนอร,นอรพี่น้องสบายดี